นิยายนักเวทต่างโลกกับเหล่าบริวารและการเดินทาง ตอนที่ 4 มีกลุ่มคนสองคนกำลังเดินทางไปที่ทุ่งกว้าง เวลาก็ประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้ว ก็ต้องเดินเฉียดหมู่บ้านเหมือนกันนะเนี่ยถือว่าใกล้เลยนะ เสียงของชายหนุ่มใส่ชุดสีขาวพูดขึ้นมา ก็ใกล้อยู่แหละแต่เขาคงมองไม่เห็นละมั้งนะเราก็รีบเดินจ้ำเท้าเข้าเถิด สิ่งที่เกาะอยู่บนหลังของชายหนุ่มใส่ชุดสีดำนั่นคือสัตว์อสูรแรงเอ ซึ่งจุดประสงค์ของเขาคือต้องการไปทำพันธสัญญาสัตว์อสูรรับใช้ณทุ่งโล่งเรามันเริ่มกันเลย วิธีการผูกพันธสัญญาสัตว์อสูรรับใช้สำหรับนักเวทต่างโลก จะมีความแตกต่างจากการทำพันธสัญญาของโลกนี้อยู่มาก สัตว์อสูรรับใช้ของโลกนี้ตามปกติผู้ที่มี skill Tamer จะไม่สามารถเต็มสัตว์อสูรได้มากกว่า10ตัว นอกจากสัตว์อสูรทั้ง10ที่อยู่ในพันธสัญญา ตัวใดตัวหนึ่งจะตายหรือยกเลิกพันธสัญญา จึงจะสามารถมีสัตว์อสูรรับใช้ตนใหม่ได้ เงื่อนไขขององค์การผูกพันธสัญญาสัตว์อสูรรับใช้ของทั้งคันและพรคือ พิธีกรรมการผูกสายสัมพันธ์ระหว่างอสูรและมนุษย์ ในการทำพิธีจึงยุ่งยาก และซับซ้อนเพราะต้องเชื่อมจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวในการผูกฝ้ายสีแดง ทันพนมมือบริกรรมคาถาแล้วขอจึงวาดวงเวทอักขระแปลกประหลาด จึงปรากฏแสงสีแดงพร้อมกับอักขระโบราณ เสร็จแล้วพรเจ้าเอาก้าวลงมาวางไว้ที่กลางวงเวทนพรนำตัวก้าววางลงที่กลางวงเวท แล้วพรจึงหยิบผ้าเก่าคร่ำครึออกจากย่ามของเขา ก่อนที่จะบริกรรมคาถาพึมพำอยู่ในลำคอ จึงปรากฏแสงวงเวทสีแดงฉานตัวหนังสืออักขระพร้อมกับมีแสงคล้ายจะเปิดประตูมิติ ทันใดก็มีสิ่งของแปลกประหลาดหลุดออกมา รูปร่างแปลกประหลาด ไม้เรียวยาวเรียงกันสวยงามไม้ที่อยู่ตรงกลางมีการแกะสลัก เป็นรูปทรงเต้าชอมีปากเป่าด้วยดูแล้วสงสัยเป็นเครื่องดนตรี ละมังนพรพันมีผ้าอยู่ที่บา ผ้าผืนนั้นสีแดงสีทองเป็นตัวหนังสือโบราณ ซึ่งเรียกว่าผ้าครู พรใช้ปากเป่าลงไป บนสิ่งของที่เราคิดว่าเป็นเครื่องดนตรี จึงปรากฏเสียง อันน่าพิศวงดังขึ้น จากนั้นพรที่แต่งตัวอันสวยงามคล้ายกับผู้หญิง ก็เริ่มไร่รำขึ้นมืออันอรชรอ้อนแอนฟ้อนไปกลับท่วงทำนองอันครึกครื้น จากนั้นพันที่ฟ้อนอยู่ก็เริ่มหยิบฝ้ายสีแดงสด ขึ้นจูเนียหัวพร้อมกับฟ้อนรำเป็นวงกลมอย่างสนุกสนาน ในดวงตาอันกลมโต ของสัตว์อสูรจิ้งจอก แรงเอก็มองเห็นตัวพันแรกๆจากที่ฟ้อนรำอยู่นอกวงกลม ก็เริ่มขยับเดินเข้ามาใกล้ๆกับตัวของก้าวสัตว์อสูรจิ้งจอก บุคลิกก็ท่าทางเป็นมิตรไม่แฝงไปด้วยความชั่วร้าย หรือต้องการจะใช้งานสัตว์อสูรเยี่ยงทาสแต่ แฝงไปด้วยความเป็นมิตรอันบริสุทธิ์ พันเดินเอาเส้นฝ้าย สีแดงมามัดเข้าไปที่คอของตัวก้าว พร้อมกับเกาคางของก้าวและกระซิบเบาๆว่าก้าวเจ้ายอมรับเราเป็นสัตว์อสูรรับใช้ไหม ก่อนแสงสีแดงของฝ้าย ที่ส่องสว่างจะดับลง เสียงเครื่องดนตรีท่วงทำนองอันไพเราะก็ดับลงก่อนจะมีเสียงชายหนุ่มชอ ที่เล่นเครื่องดนตรีนั้นจะพูดขึ้นว่า พิธีได้เสร็จสิ้นแล้ว เพราะที่ข้อมือของพันและพรทั้งสองคน ปรากฏเส้นฝ้ายสีแดงมัดอยู่ที่ข้อมือ ซึ่งบ่งบอกว่าสัตว์อสูรยอมรับแล้ว ที่จะเป็นอสูรรับใช้ ที่มีนามว่าก้าว เมื่อเสร็จสักที ในการทำพิธีก็ยุ่งยากอยู่พอสมควรแล้วนะแหมพร เจ้าช่างเล่นเครื่องดนตรีได้ไพเราะเหมือนเดิมเลยนะ ทำเอาข้าเกือบเพลินเลยเนี่ยแต่ว่า รีบมาเก็บกวาดช่วยกันได้แล้วพร พันพูดแบบนั้นเสียงดัง เพราะว่าชายหนุ่มที่มีชื่อว่าพร มัวเล่นแต่กลับก้าวสัตว์อสูรของเขา พันจึงโมโหเพราะว่ามันจะมืดค่ำแล้วจะต้องรีบกลับที่พัก เออหน้าเดี๋ยวไปช่วยเล่นนิดเดียวไม่ได้หรือไง นี่แกจะขัดขืนเหรอ ครับขอโทษครับ จากนั้นเสียงสบถด่าของพันก็ดัง นี่เจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่หยุดสักที ทั้งเสียงเล็กเสียงใหญ่บ่นจนตกเย็น นี่ข้ามัวแต่บ่นให้เจ้าพระอาทิตย์จนรับไปแล้วนี่เห็นไหม ชายหนุ่มใส่เสื้อสีขาวที่มีชื่อว่า ผ่านก็พูดขึ้นเช่นนั้น จากนั้นเขาทั้งสองคนจึงรีบช่วยกันเก็บขวดที่ใช้ทำพิธีจนสะอาด แล้วจึงมุ่งหน้ากลับที่พัก พันและพรที่เดินคุยกันระหว่างการเดินทางกลับที่พัก ก็มีความรู้สึกมีคนเดินตามหลังของพวกเขา ใครคนไหนมาเดินตามหลังเรา หรือว่าจะเป็นพวกที่มองเห็นว่าเราทำพิธีอยู่ พันคิดอยู่ในหัวเช่นนั้น หรือจะเป็นพวกมนุษย์ที่มองเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ก่อนที่พันและพรจะหันหลังกลับไปดู ก่อนจะมีเสียงคนเอ่ยขึ้นว่า เจ้าเป็นใคร จากดวงตาของพันและพรที่มองเห็น ชายหนุ่มใส่เสื้อผ้ามอมแมม ผมสีดำดวงตาสีแดงมองมาที่ตัวของเขาทั้งสองคน ก่อนเสียงชายหนุ่มลึกลับคนนั้นจะพูดขึ้น คือว่า จบตอน